สวัสดีครับ ผมโค้ชSun นะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการ ทำเพจบุ๊กแฟนเพจ ให้เป็นสาธารณะนะครับ จบปัญหา การที่จะมีปัญหาแบบนี้นะครับนะครับเดี๋ยวนั่นให้ดูนะครับ จบปัญหาการมีที่ว่านี่นะครับ เฉพาะคุณเท่านั้นที่สามารถเห็นตัวอย่างนี้นะครับ จบปัญหานะครับ จบปัญหาขั้นแรกเริ่มเลยนะครับ เราต้องเตรียมวัสดุมาก่อนนะครับอ่ะขั้นแรกเราก็กดไปที่จะขายกาแฟนี้ครับอ่ะกดไปที่ นะครับ กดไปที่ ทำคอนเทนต์เชื่อมต่อกับลิงก์เสร็จแล้วก็คัดลอกคัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จ คัดลอกเสร็จแล้วก็เราไปที่ Facebook ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีดขวามือ แต่ไปที่เพจ ที่เราจะขายของ แต่ไปที่เพจเสร็จอ่าแต่ไปที่โพสต์ดินสอ แล้วก็ ที่ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะครับ แล้วก็กดวาง พอกดวางเสร็จ แต่ไปที่ แบบภูเขาหรือว่าแกลเลอรี่ รูปภาพ และวิดีโอแต่ไป ไปแต่ไปเสร็จเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูป เลือกรูปภาพมาหนึ่งเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูป แล้วก็กดตัดไป พอกดตัดไปเสร็จกดแชร์ มันจะขึ้นแบบนี้เราบอกว่า ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์อีกทีหนึ่ง พอกดแชร์ที่เราสักครู่นะครับ แล้วก็แตะไปที่โพสต์ธรรมดา อ่า มันขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็คัดลอกลิงก์ แต่จุดกระปาสามจุด คัดลอกลิงก์ คัดลอกสิทธิ์แล้วก็ กดลูกศรย้อนกลับอยู่ซ้ายมือสุด อ่ะ กดที่หน้าหลัก แล้วก็กดไปที่คุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็วางคอนเทนต์ วางลิงก์ แล้วก็ลบลิงก์ออก ลบลิงก์ออกเสร็จ แล้วก็โพสต์ โพสต์เสร็จ อ่ะ กดไปที่แสดงความคิดเห็นก่อน ใส่สติกเกอร์ให้หนึ่งสติกเกอร์ ครับ สนใจ สน ใจ ทัก มาครับ อ่า แล้วก็แตะไปที่ ถามได้นะกดไป แล้วก็กด ยกนิ้วให้หมอยอดเยี่ยม แล้วก็ได้หกครั้งนะครับ ยอดเยี่ยมเสร็จเดี๋ยวเลื่อนไปอีกทีนึงก่อน หาหาหาการ์ตูนก่อนหาหารูปภาพก่อน อ่ะแล้วก็ส่งตัวนี้ก็ได้อ่ะ อ๋อ ก็แล้วก็ อ่ะสามได้ อ่ะเลื่อนดูก่อนนะครับได้หกอันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค พอหกเสร็จนะครับ กดไปที่กระดิ่ง นะครับแล้วมันจะขึ้นแบบนี้เลยร้านการ์ด Coach Sun Inter แสดงความคิดเห็นแชร์ต่อหน้าแชร์นะครับแล้วกดปุ๊บ นั่นนะครับเป็นฐานะแล้วเห็นไหมครับอ่านี่ไงครับโอเค โอเคนะครับ จบ เฮ้ย